ไอ้นี่ก็ร้องดีแล้วเกินไอสัตว์มึงร้องไม่เจ็บลูกคอเลยไงไอ้เหี้ย เอาเอายางออก
ย่างข้างบน
เอาเลย
มามัดได้ปะ
หลับตา เวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติเสเลเลอนายันโตอนายันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติเสเลอนายันโตเวสะภุสะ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 สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังเวสุวรรณวุฒังไปสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังไป สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไป ถอยฮะ ทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ออกไป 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 ไป สักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังเวสุวรรณวุฒังไป โอ้ย โอ้ยหลุดไป หลุดไป ออกเลยพี่ ยอมยัง ออกไปซะไป ออกไป ไป ไป ออกไป ไป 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 สักขะทาวุฒังเวสุวรรณออกไปมึงคราวนี้มึงเจ็บแน่นอนแหละไม่ต้องห่วงเอาขามานี่ เขาเรียกว่าเอาจริง รู้ไหมไอ้ผี เฮ้ย เฮ้ย บอ เฮ้ย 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 ไป ออกไป เลย ไป ออกไป ออกยังล่ะ ทางนี้มา ไป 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 ออกยอมยังคราวนี้กูเอาจริงนะ ยอมไม่ยอมเอ่ยปากยอมกูจะปล่อย เอ่ยปากยอมกูจะปล่อย ไป ไปซะ ไป ไป ออกไปได้แล้ว ข้างนี้มา สลับกัน ไป ออกไป ไป ไปมึงเป็นอะไรกับเขาเอามาคุยกันนะมึงเป็นอะไรกับเขา มึงอยู่เขาทำไมมึงมาจากไหน แล้วมึงอยู่เขาทำไมล่ะ จะไปไม่ไปล่ะ ออกเถอะ มึงไม่ได้เป็นอะไรกันมันก็ไปฮะไอ้ห่า มีกรรมเกี่ยวข้องกันก็ออกไปซะ รู้ว่า ออกไป ออกไป เออ ไป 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 เอาไป โอ้ยขี้ขากูแบบ
ไป
ไอ้เหี้ยอ่านะโมไป
อาบน้ำมนต์ ตั้งสติ โอเค เตตรงลุกขึ้น
ค่อยๆ
อ่าไป อาบน้ำมนต์
ทีละนิดทีละหน่อยพอ